อาศัยจากการว่าความ รายคดีเนี่ยลำบากนะครับ นะฮะ ถ้ามีเงินเดือนเป็นที่ปรึกษาบริษัทประจำเนี่ย ไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินรายการ ครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมออกมาไขข่าว คลายปัญหาว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไร และเป็นการกระทำที่สามารถทำได้ตามที่เรียกร้องและก็เป็นการเหมาะสมหรือไม่อย่างไรออกมาพูดมาคุย ชัดเจนชัดแจ้งครับวันนี้ช่วงเช้าของวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามสสเต้มงคลกิจหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล ก็ได้เขียนข้อความลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่าในช่วงวิกฤตนะฮะเจ้าสัวของประเทศไทยนี่ห้าสิบตระกูล มีเงินที่เป็นมูลค่าของทรัพย์สินนะฮะ ห้าจุดสอง ล้านล้านนะครับมากกว่าเจ็ดสิบคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสำรองของประเทศไทย ที่มีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสองห้า ล้านล้าน ก็เรียกร้องให้ทางเจ้าสัวนะครับ ห้าสิบตระกูลนะอันนี้เอาเพียงแค่ห้าสิบตระกูลฮะ มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า ห้าจุดสอง ล้านล้าน ช่วยกันบริจาคเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดแพร่ระบาดของไวรัสโควิด แน่นอนครับเจ้าสัวแต่ละคนนี้มีความเป็นมาจากกรณีที่สร้างผลกำไรประกอบการ จากการผลิตสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องดื่มต่างๆจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แน่นอนครับวันนี้เราลองไปย้อนดูนะครับว่า เจ้าสัวแต่ละคนนั้นเดิมทีย้อนกลับไปสิบปียี่สิบปีมีเงินเท่าไหร่ณวันนี้ห้าสิบตระกูลเนี่ยมีความร่ำรวย ก็มาจากกรณีที่ผลิต สินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค และจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย วันนี้ครับถึงเวลาแล้วฮะที่เจ้าสัวคนรวยทั้งหลายนะครับจะรวมตัวกันแสดง สปิริตในการคืน เงินผลกำไรให้กับพี่น้องประชาชน หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน มันไม่เพ้อฝันหรอกครับวันนี้หลายๆคนก็ออกมาแสดงความมีน้ำใจ นะฮะแต่รวมๆแล้วเศรษฐีมีตังนะครับเจ้าสัวต่างๆที่มีการบริจาคให้กับหน่วยงานของรัฐโรงพยาบาล นะรวมแล้วทั้งหมด ผมคิดนะไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ คนละเจ็ดสิบ แปดสิบแต่ละคนมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยเป็นแสนแสนล้าน นะครับ วันนี้ถ้าหากจะสละนะครับ ทรัพย์สินของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยนะส่วนใดส่วนหนึ่ง รวมกันแล้วสัก สี่ห้าแสนล้านรวมทั้งหมดนะฮะ ก็ทำได้ นะฮะทำได้ ถามว่าตอนนี้ถ้าหากเจ้าสัวทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่คิดที่จะคืนกำไร และก็เลี้ยงดูพี่น้องประชาชน ถามว่าจะเอาอย่างเดียว ไม่มีทางได้จากประชาชนครับ เพราะประชาชนไม่มีให้ครับ เขามีจะกินในวันนี้ลำบากยากจนข้นแค้นนะครับ คนที่ลำบากที่สุดพี่น้องประชาชนทราบไหมครับว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและก็ จังหวัดที่อยู่ในปริมณฑลไม่ว่า ปทุมธานีสมุทรปราการ นนทบุรีพวกนี้นะครับ คือมีบ้าน พักอาศัยอาจจะเป็นของตนเองแต่ก็ต้องส่งธนาคารผ่อนแบงก์อยู่ติดจำนอง แล้วพวกนี้มารายได้มาจากไหนครับขายแรงงานนี่ครับ พวกนี้ขายแรงงานนะฮะ เขาไม่ได้มีกิจการของตนเองคือ ก็มีที่ดินแปลงเล็กๆก็ไปสร้างบ้านเป็นหนี้ธนาคารอาจจะ หนึ่งล้านล้านสองล้านห้านะผ่อนธนาคารเดือนละหมื่น เริ่มจากหมื่นแปดพันหมื่น สองหมื่นห้า นะแล้วแต่ และเงินที่ได้มาจาก การขายแรงงานแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็เอาไปชำระค่าบ้าน อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กิน พวกนี้ไม่มีที่ไร่ที่นานะครับในการที่จะผลิต ผลทางการเกษตรคือทำนา ต้องซื้อข้าวด้วย นะฮะ ต้องซื้อข้าวทุกๆสิบวันหรือทุกๆเดือน ก็ทำให้เงินหดหายไป ยิ่งเจอวิกฤตช่วงนี้นะครับ ไม่สามารถทำงานได้ไม่สามารถขายแรงงานได้ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ก็ต้องกินต้องใช้ครับ ถามว่าต้องกินซื้อทุกอย่าง นะฮะ ต้องซื้อทุกอย่าง ซื้อข้าวนะน้ำปลา นะซื้อกับข้าวเอาเงินมาจากไหนครับ ก็มีรายได้ครับมีเงินเก่าสะสมเท่าไหร่ก็มา กินในช่วงที่เกิดวิกฤต คิดเลยครับว่าวันนี้ถึงแม้แจกเงินไปสามเดือนห้าเดือนหกเดือน แล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้นผมบอกว่ายากครับ อีก ห้าหก เดือนนี่บอกเลยครับว่าประเทศไทยนี้วิกฤตแน่นอน วันนี้รัฐบาลตั้งงบประมาณขาดดุล นะและก็ไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้ อย่างภาษีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวพี่น้องครับ เดิมเคยเก็บได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแสนล้านนะครับ พี่น้องทราบไหมครับวันนี้เก็บได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เงินเคยได้แสนล้าน ภาษีนะครับวันนี้ไม่ได้เลย เพราะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราไม่สามารถที่จะ จัดเก็บภาษีได้ ดังนั้น การจัดเก็บภาษีต่างๆจึงไม่เป็นไปตามเป้า นะเห็นไหมฮะเรื่องนี้ก็จะทำให้ เกิดวิกฤตอย่างแน่นอน วันนี้หลายคนบอกว่ารัฐบาลก็ไปกู้เงินสิ การกู้เงินก็ต้องดูเงินสำรองของประเทศด้วยนะครับ ตอนนี้เราเป็นหนี้สาธารณะอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ ล้านล้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าหากไปกู้ได้ แล้วถามว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า นี่ครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทย อังกฤษเอ่ยอเมริกาเอ่ยอิตาลีเอ่ยฝรั่งเศสเกิดทั้งหมดครับ ประเทศมหาอำนาจทางการเงิน ก็ต้องกู้เหมือนกันครับ ดังนั้น ทั่วโลกเนี่ยมีปัญหาการเงินทั้งหมดเลย ถามว่า แน่นอนครับการไปกู้เงินกองทุนระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ต้องดูความเหมาะสมว่าคุณตั้งเป้าจะไปกู้ สองจุด ศูนย์ ล้านล้านหรือเท่าไหร่ก็ ตั้งเป้าได้ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม เนี่ยเปิดประชุม สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ถามว่าก็จะเอาพระราชกำหนดนะฮะพรกเนี่ยครับ กู้ยืมเงินเนี่ยเข้าสภาเพื่อความเห็นชอบสภาเนี่ย สภาเห็นชอบ จะไปกู้ใครครับถามหน่อย ก็รอดูนะฮะ ถ้ากู้มาแล้วคราวนี้เกินค้าการขายในประเทศไทยมันไปไม่ได้อะ เจ้าเงินไหนอะไปจ่ายเขา เหนื่อยนะครับเรื่องนี้พี่น้องประชาชนครับมันเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งพอสมควร วันนี้เงินแต่ละส่วนก็เอามาเยียวยาพี่น้องประชาชนนั้นมาแจกมาจ่าย ผมถึงบอกว่าให้เจ้าสัวที่รวยมาจากคนไทยเนี่ย นะฮะจากที่มีเงินแค่หลักหมื่นล้าน ตอนนี้เป็นหลายแสนล้าน บางคนเนี่ย สี่ห้าแสนล้านเจ็ดแสนล้านก็มี นะครับเงินมหาศาล ถามว่าหนึ่งคนพวกนี้ถามว่าผมไม่ดูถูกนะครับลองมาไล่เรียงดูนะฮะ ไล่เรียงดูนะครับ ว่า เงินต่างๆพวกนี้ ครับ ที่เขาร่ำรวยมาเนี่ยเขาเสียภาษีถูกต้องไหม นะภาษีนะครับ ถ้าหากภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยอัตราก้าวหน้า แต่ถ้าเป็นภาษีนิติบุคคลเนี่ยนะครับคืออัตราเดียวคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลประกอบการกำไร หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว บริษัทห้างร้านใหญ่ๆมีกำไรเป็นหมื่นล้าน สามหมื่นล้าน ห้าหมื่นล้าน เป็นแสนล้าน ต่อปี ถามว่าเงินหลายหมื่นเงินหมื่นล้านเนี่ยต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องเสีย สองพัน ล้านนะครับ ถามว่าบริษัทต่างๆพวกนี้มันเสียถูกต้องไหมส่วนมากไม่หรอกครับ ถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้ถึงว่า สมควรที่จะคืน ผลกำไร ที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนเนี่ยให้กับประชาชน นะครับเฉลี่ยกันออกมาบริจาค น้องชายผมสสเต้มงคลกิจนะครับยังกล้า เสียสละเงินสี่ล้านบาทเลยครับในอนาคต ให้กับกองทุน แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ดังนั้นห้าสิบตระกูลใหญ่มีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ย ห้าล้านล้านนะครับ ทำไมจะไม่กล้าเสียสละ ถามว่ามันเป็นจิตประดิษฐ์นะครับ วันนี้จะเอาอะไรจากประชาชนวันนี้ประชาชนอยากกินเหล้าขาวขวดนึงไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ เหล้าขาวขวดหนึ่งหกสิบบาทหกสิบห้าบาท ถ้าขวดใหญ่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับเมื่อเขาไม่มีเงิน นะเขาก็ไม่ซื้อ เอ่อเหล้าขาวไม่ซื้อเบียร์ไม่ซื้อ เครื่องอุปโภคบริโภค ปลากระป๋อง นะฮะผงซักฟอกไม่มีเงินน่ะซักผ้าก็ซักแบบไม่ต้องใช้ผงซักฟอกก็ได้ นะฮะกลับไปสู่ย้อนยุคเดิมมันไม่มีเงินน่ะ นะยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ บ้านเช่า ข้าวซื้อทุกอย่าง ลำบากเลยนะครับ ลำบากเลย นะครับเพราะว่า ไม่มีรายได้ วันนี้คนที่เป็นลูกจ้างร้านอาหาร นะมีคำสั่งให้ปิดร้านอาหารแน่นอนครับร้านอาหารเนี่ย ก็ต้องเช่า นะ แล้วก็ขาดรายได้ แล้วก็ไม่มีเงินไปส่งธนาคาร มันก็เป็นโดมิโนกันนะครับ และเขาไม่มีเงินรายได้ในการที่จะมาจับจ่ายใช้สอยแต่ละวัน ถึงแม้ว่าวันนี้จะได้รับการแจกเงินจากประกันสังคมถามว่าแจกได้สามเดือนห้าเดือนก็หมดการปัญญาแจกแล้วหลังจากนั้นนะครับ ถึงบอกว่ามันต้องมีมาตรการรองรับ ในการที่จะสร้างงาน สร้างรายได้ ทุกคนกลัวตายนะครับ นะไม่มีใครไม่กลัวตายนะครับวันนี้ให้เงินไป ล้านสองล้านนะให้ไปดูแลคนป่วยติดเชื้อเนี่ย ไม่มีคนจะไปนะครับเพราะอะไรครับกลัวตายไงฮะ ดังนั้นไอ้โรคร้ายเนี่ยไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่ได้หายไปภายในสามเดือนห้าเดือน นะฮะยังทั่วโลกเนี่ยมันยังอยู่ ถ้าหากว่าไม่สามารถกำจัดได้ ถ้าเปิดให้มีการบินทางเอ่อบินเข้าออกระหว่างประเทศ มันก็แพร่ระบาดอีกอะนะครับ มันเป็นกรณีที่ หลายคนมองบอกว่ามันน่าจะหยุดได้โดยเร็ว ดังนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องออกมาช่วยกัน ในกรณีที่ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาล แต่ยังไงก็ต้องอย่าลืมนะครับต้องวางแผนเช่นเดียวกันช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัด อะไรที่จ่ายได้ก็ควรจ่าย อะไรที่สามารถอดออมได้รอไว้ก่อนก็ต้องรอ มันไม่ใช่เรื่องรอเล่นนะครับอย่างอาชีพทนายความเนี่ย บางคนถ้าไม่มีเงินเดือนประจำ อาศัยจากการว่าความ รายคดีเนี่ยลำบากนะครับ นะฮะ ถ้ามีเงินเดือนเป็นที่ปรึกษาบริษัทประจำเนี่ย ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากว่าไม่มี เงินเดือนประจำ ไม่มีรายได้แน่นอน รอตัวความมาจ้างเป็นคดี ช่วงนี้คนก็ มีปัญหาทางการเงิน และคนก็กลัวตาย ก็ไม่ออกมาจ้างทนายความ นะครับจะไปส่งไปศาลเนี่ยไปแล้ว กลัวตาย ก็น่าเห็นใจนะครับทนายน้องๆทนายที่เกิดขึ้นใหม่และก็ไม่มีรายได้ที่เป็น ประจำ อาศัยเงินจากการรับจ้างว่าความเป็นคดีคดีไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่รับผลกระทบ ผมว่านายกสมา นายก สภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ต้องพูดเรื่องนี้ ทนายความห้าหกหมื่นคนเนี่ยที่ว่าความเป็นจริงอยู่ประมาณสามหมื่นคน และมีใครบ้างที่รับผลกระทบ ทนายความไม่ได้มีงาน มากหลายทุกคนเหมือนทุกคนนะครับ ดังนั้นทนายความก็ถือว่ารับผลกระทบ จาก สามสี่หมื่น คนเนี่ยอาจจะได้รับสิทธิ์ ห้าพัน คนหมื่นคน ก็ต้องให้เขาอะนะฮะเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเยียวยา นะครับ ห้าพัน บาทก็ยังดี นะศักดิ์ศรีของทนายนี่โอ้ใหญ่โตแต่บางทีเงินไม่มีนะฮะ ผมเคยเป็นทนายใหม่ๆมาก่อน ก่อนที่จะเป็นทนายประสบการณ์ยี่สิบปี เดิมทีก็ต้องนั่งรถเมล์ ให้มีรถส่วนตัว เพราะมีรายได้ น่าเห็นใจนะครับ นี่ก็ ต้องเรียกร้องต้องรวมตัวรวมตัวกัน นะครับเพราะว่า มองว่าทนายมีรายได้ดีไม่ใช่นะครับ บางคนเนี่ย นะฮะไม่มีเงิน แม้กระทั่งที่จะซื้อรถส่วนตัวต้องนั่งรถเมล์ นะเพราะว่าทนายความแต่ละคนนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งทุกคน นะบางคนเก่งแต่ไม่มีโอกาส นะครับไม่มีโอกาสก็หมายความว่า ไม่มีโอกาสที่ได้รับ งานใหญ่ๆประมาณนี้ นะ สำคัญที่สุดคือตอนนี้พี่น้องประชาชนครับคือฝากวิงวอนนะครับ ไปยังเจ้าสัว ที่ร่ำรวยระดับหนึ่งในห้าสิบของประเทศเอาง่ายๆครับถ้าหากเจ้าสัวร่ำรวยหนึ่งในสองร้อย ทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกัน บริจาคเงิน นะครับว่า คนละเท่านั้นเท่านี้รวยอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยบริจาคมาเลย ร้อยล้าน สองร้อยล้าน นะครับ แล้วก็รวมกันได้ แสนสองแสนล้านเนี่ย ก็นำเงินส่วนนี้นะครับ ไปแจก คืนกำไรให้กับพี่น้องประชาชน เพราะพวกคุณร่ำรวยมาจากประชาชนนะครับ หากเจ้าสัวที่ฟังอยู่นะครับ ถามว่าวันนี้ถ้าคุณตายไปด้วยเนี่ยคุณก็เอาไปด้วยไม่ได้ เงินคุณมีแสนล้านสองแสนล้านสามแสนล้าน มูลค่าทรัพย์สินมหาศาลเนี่ย คุณก็ฝากไว้แต่ ความร่ำรวย ลูกหลานคุณก็มาสืบทอดต่อ ณวันนี้ถ้าคุณยังอยู่และมีชีวิตอยู่เนี่ย การสร้างคุณงามความดี จะเป็นที่เลื่องลือและเป็นการทำทานและเป็นมหากุศลอย่างมาก บริจาคเลยครับ นะที่เห็นบริจาค นะฮะ ให้โรงพยาบาล เจ็ดสิบเจ็ดโรงพยาบาลก็แค่ เจ็ดสิบเจ็ดล้านมันก็เศษเสี้ยวของเงินพวกคุณเนี่ย นะนิดเดียวเอง แต่พวกคุณมีเงินมหาศาลนะ ทำไมบริจาคนิดเดียว นะครับสสคนหนึ่งเนี่ยไม่ร่ำรวย ยังกล้าบริจาคเลยครับสี่ล้านบาท นะฮะถ้าหากว่าวันนี้เจ้าสัวทุกคนนะครับบริจาคสี่ล้าน สิบคนก็สี่สิบ นะร้อยคนก็เท่าไหร่ก็ว่าไปแต่มันน้อยไปครับคนละสี่ห้าล้านนะ จริงๆแต่ละคนเนี่ยบริจาคเข้ามาคนละร้อยล้านสองร้อยล้านเนี่ยยังทำได้เลยทำได้ นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าคุณ ทำตรงนี้ก็หมายความว่าคุณคืน ผลกำไรที่คุณรับไปอ่ะให้กับประชาชน ประชาชนที่อยู่ในวิกฤตเนี่ยเขาก็จะศรัทธาและขอบคุณคุณอย่างมาก ก็เป็นประเด็นที่ออกมาพูดนะครับ วันนี้รัฐบาล พยายามเต็มที่ในการที่จะหาเงินมาเยียวยา รัฐบาลไม่มีเงินนะครับ เงินคงคลังเราไม่มีเงินสำรองเรามีแค่ เจ็ดจุดสองห้า ล้านล้านน่ะ เราเป็นหนี้สาธารณะอยู่ เจ็ดจุดศูนย์ ล้านล้าน แล้วนี่ภาคประชาชนเยอะแยะอีกเลยครับ เราเงินมาจากไหนครับมาแจก ไปกู้เขามาไงครับ กู้เขามาก็ต้องใช้หนี้เขานะครับหนึ่งคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย ในปีถัดไป นะครับ ถ้าหากว่าเก็บภาษีไม่ได้ ทำไงครับ ก็ไปกู้อีกครับ กู้อีก นะฮะ กู้เอามาใช้เลยครับไม่ใช้หนี้พร้อมดอกเบี้ยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อย นะฮะแน่นอนครับรัฐเนี่ยอุ้มเจ้าสัวอยู่แล้ว ผมถึงบอกว่าวันนี้ ถ้ามีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังไปดูสิครับ คนที่ร่ำรวยมาจากหมื่นล้านมาเป็นแสนล้านเนี่ย คุณมีรายได้พอกพูนขึ้นมาเนี่ยแต่ละปีละปีละปีเนี่ย นะคุณประกอบกิจการในรูปแบบของบริษัท เป็นนิติบุคคลเสียภาษีเหมาจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผลประกอบการของคุณเนี่ย ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมติว่าพันล้านเนี่ยคุณต้องเสียภาษี ให้กับรัฐเนี่ย สองร้อยล้านนะครับ เสียจริงไหมครับ ถ้าเก็บจัดเก็บจริงๆกับคนรวยเนี่ย นะครับมันก็ได้แต่มันเสียจริงไหมล่ะ ส่วนมากคือ รัฐเนี่ยก็คือตัวแทนพี่น้องประชาชนก็คือมาจากสสนั่นแหละครับ มาจัดตั้งรัฐบาลคนพวกนี้ก็ ไปรับเงินจากเจ้าสัว ส่วนมากรับเงินในเศษเงินนะครับ บอกตรงๆเลยครับนี่เรื่องจริงนะฮะ ถ้าหากว่าจัดเก็บจริงๆกับเจ้าสัวแบบเข้มงวดเนี่ย เราจะมีการจัดเก็บภาษีรายได้เนี่ยมหาศาลเลย นะฮะดังนั้นก็คือวิงวอนฝากเจ้าสัวต่างๆว่า ท่านรู้ดีที่สุดครับ เจ้าสัวที่รวยอันดับหนึ่งของประเทศอันดับสองของประเทศสามของประเทศ ถึงห้าสิบถึงหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบร้อย อันดับร้อยอันดับสองร้อยเนี่ย ว่าท่านเสียภาษีถูกต้องไหม ไม่มีใครไปสามารถตรวจสอบคุณได้ แต่ภายในใจของคุณถ้าฟังไลฟ์สดผมอยู่นะคุณรู้ดีที่สุดว่าคุณเสียภาษีถูกต้องไหม และคุณร่ำรวยไป แสนล้านเนี่ย เจอวิกฤตอย่างเนี้ย คุณจะช่วยชาติยังไง เพราะคุณได้เงินจำนวนมหาศาลมาจากพื้นแผ่นดินไทย มาจากคนไทยไงครับ ในวันนี้ก็ฝากถึงนะครับเจ้าสัวทั้งหลาย ถ้าหากฟังผมอยู่นะหากท่านมีจิต อันบริสุทธิ์ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ด้วยการบริจาคเงินให้มันสมน้ำสมเนื้อ กับ การมีทรัพย์สินจำนวนมหาศาล ก็เข้าใจรัฐบาลนะครับรัฐบาลตอนนี้ก็ถังแตกบอกตรงนี้ครับพูดโทษทีนะครับก็เงินไม่มีต้องกู้ นะครับก็พยายามดิ้นรนขนขวายเงินทุกอย่างเงินประกัน หม้อแปลงไฟฟ้า เงินประกันสังคมเงินต่างๆอ่ะดิ้นรนขนขวายมาแจกพี่น้องประชาชนไม่แจกก็ไม่ได้การแจกถ้าแจกไม่ทั่วถึงมันก็เป็นปัญหา นะต้องแจกให้ทุกกลุ่ม และทั่วถึง นะครับทุกคนรับผลกระทบทั้งนั้น คนที่ไม่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ย คนไม่ได้มีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ไม่ได้มีอาชีพ เป็นผู้ค้าสลากที่เป็นรัฐบาล นะพวกนี้และคนที่ ยากคนจนเนี่ยนะครับ ทำงานรายวันไม่มีชื่อนามสกุลอยู่ในระบบ ก็ต้องสอบหา เสาะหาให้เขาโอกาสเขา มีการขึ้นทะเบียนแล้วก็แจกจ่าย วันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่กระทรวงการคลัง คนที่ลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ผ่านการคัดกรอง ที่จะรับเงินเยียวยาเขาก็ไปประท้วงอ่ะ นะเขาควรจะได้ เพราะเงินของเขาไงครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาเติมน้ำมันรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทเนี่ย เขาเสียภาษีแล้วนะครับ เพราะว่า ในยี่สิบบาทเนี่ยมันไม่ได้น้ำมันเต็มยี่สิบบาทนะครับ มันมีแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บวก ให้เขาไว้แล้ว ตื่นเช้ามาไปซื้อปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งอ่ะ ยี่สิบบาท นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไว้แล้ว ทุกอย่างฮะ ซึ่ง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 สิ่งพวกนี้เนี่ย ผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้ประกอบการ มีการบวกภาษีไว้เรียบร้อย นะก็เป็นประเด็นที่หลายคน อาจจะไม่เข้าใจนะครับอย่างไปซื้อน้ำ น้ำขวดหนึ่งที่บ้านกิน เนี่ยนะครับขวดนี้อาจจะ สิบห้าบาท นะครับไอ้สิบห้าบาทเนี่ยมูลค่าของน้ำเนี่ยไม่เต็มสิบห้าบาทนะครับ ในสิบห้าบาทมันมีภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ดังนั้นเขาก็เสียภาษีอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นการที่คนร่ำรวยเนี่ยได้เงินจากพี่น้องประชาชนไป คืนบ้างเถอะครับ นะฮะคืนให้กับประชาชนเอากำไรมาแต่ละคนก็จะได้รับการยกย่องสรรเสริญนะครับ ก็เป็นความดีที่ทำไว้เพื่อคนไทยทั้งชาติ ครับวันนี้สสเต้มงคลกิจหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้ออกมาเปิดประเด็น ก่อนที่เปิดประเด็นก็ได้คุยกับผมว่าพี่บุญถาวร ในฐานะที่ปรึกษาส่วนตัวในฐานะประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลเห็นด้วยหรือไม่ผมเห็นด้วย ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ เจ้าสัวแต่ละคนจะมีสิริ และมีจิตวิญญาณของการเสียสละจาคะ ไม่ยึดติดจนเกินไปมีกี่คน วันนี้ก็บทพิสูจน์นะครับจากมีการตีข่าวของไทยโพสต์ของข่าวสดต่างๆ ที่ผมกับสสเต้ร่วมกันคิดว่าสมควรที่จะมีประเด็นนี้เกิดขึ้น ก็เป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนช่วยแชร์ออกไปนะครับ ก็วิงวอนนะอาศัย บุญบารมีที่เรามีแต่ละคนเนี่ยช่วยตั้งอธิษฐานจิต ส่งแรงจิตแรงใจไปยังเจ้าสัวทั้งหลาย ให้ได้ นึกและคิดถึงความยากจนของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนที่ลำบากยากจนเนี่ยเยอะนะครับ อยู่ในจังหวัด กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ บ้านเช่าข้าวซื้อ อดอยากปากแห้ง ถ้าหากพวกนี้ ประชาชนจำนวนสี่สิบหกล้านคนเนี่ยที่ลำบากอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรจะกิน เจ้าสัวอย่าลืมนะครับมันเกิดวิกฤตได้เนี่ย มันอาจจะเกิดการปล้นก็ได้ การ ปลุกระดมผู้คนมานะไปแย่งเสบียง จากคนที่มีเงินก็คือของเจ้าสัวทั้งนั้นนะครับ เป็นไปได้นะครับ นะฮะวันนี้มันลำบากจริงๆนะครับก็หยุดงานนะฮะเขาไม่มีรายได้อะนะฮะไม่มีรายได้อย่างนี้จะมา ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านด้วย บางคนตลอดชีวิตเนี่ย มีทะเบียนบ้านแต่ไปบ้านเช่า ต้องเช่าเขา บางคนเนี่ยนะครับมีธุรกิจให้เช่าเนี่ยร้อยห้องเนี่ย ก็คุยกับผมนะว่าวันนี้เนี่ยเก็บค่าเช่าไม่ได้เลย ผมก็บอกว่าเก็บไม่ได้ก็ให้โอกาสเขาอยู่ ไล่เขาออกเขาไม่อยู่อยู่ไหน อย่างน้อยห้องเช่าเรา มันก็ยังมีคนอยู่ในความสะอาด อย่างน้อยคือให้เขาจ่ายค่าไฟก็ยังดี ก็จำเป็นนะครับ ถ้าเราไล่เขาไปเขาไม่อยู่ไหนก็เกิดปัญหาสังคม มันก็เป็นโดมิโนเหมือนเดิมนะครับความที่ รับผิดที่เกิดขึ้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง เราก็ต้องหาทางในการที่จะ ป้องกัน เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นอีก สี่ห้า เดือนผมว่าลากยาวไปเป็นปีครับ เพราะว่าประเทศไทยถึงแม้จะแก้ปัญหาได้เหมือนกับจีนเหมือนกับเหมือนกับประเทศใกล้เคียงในแถบเอเชีย แต่ทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยยังวิกฤตนะครับ เพื่อนผมที่อยู่อังกฤษเนี่ยบอกเลยว่าตายไปแล้ว ห้าหกพัน คน และภายในสองเดือนนี้จะตายเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนถึง สองหมื่น คน ตายเยอะนะครับ